พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคาเฟ่แต่พามากินหมูกระทะ ชื่อร้านว่ายูกิจังหมูกระทะร้านในบ้านค่ะ สถานที่อาจจะไม่คุ้นตานะคะ เพราะก่อนหน้านี้ยูกิจังนะคะจะอยู่ที่เซฟวันนะคะ ตลาดเซฟวัน แต่ตอนนี้ร้านได้มาตั้งอยู่ที่บ้านของตัวเองแล้วค่ะ อยู่โนนไม้แดงซอย 12 นะคะ ใกล้กับแยก Let's Play 59 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ location ปักอยู่ข้างใต้แล้วนะคะ ร้านยูกิจังนะคะ จุดเด่นของเขาคือน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บสุดๆเลย ทุกน้ำจิ้มนะคะที่ร้านทำเองไม่ได้ไปซื้อสำเร็จมา ข้างในจะเป็นหลังคานะคะ ส่วนด้านนอกจะเป็น outdoor เลย อีกอย่างก็คือกุ้งค่ะ ที่นี่พวกซีฟู้ดนะคะ ที่จะต้องเพิ่มเตาย่างเนอะ กุ้งจะสดมากเลยนะคะ แล้วที่ร้านก็ใช้กุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ที่นั่งก็เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะมาปาร์ตี้หมูกระทะกับเพื่อนๆ เราจะไม่มีที่นะคะ เต็มเลยค่ะ อันนี้จะพามาดูในส่วนของสวนนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นร้านหมูกระทะในบ้านก็คือในบ้านจริงๆ ซึ่งที่ร้านนะคะก็จัดสวนนะคะ จัดมุมได้ดีไม่รกแล้วก็ไม่โล่งจนเกินไป ใช้ไฟมาประดับตกแต่งเวลากลางคืนก็สวยมากเลย ไม้ประดับที่ใช้นะคะก็เป็นพวกต้นพลูด่างนะคะ บอนกระดาษด่างขาว เดหลีด่าง ออมชมพู แล้วก็สับปะรดสีค่ะ ในโซนของทางเดินนะคะ ทางร้านจะไม่มีไม้อะไรเพื่อทำให้มันรกนะคะ ก็จะดีต่อลูกค้าเวลาเดินเข้าออกร้านนะคะ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะคะ จนถึง 5 ทุ่ม นี่จะเป็นโซนด้านหน้านะคะ ที่เราจะถ่ายให้ดูว่าที่ร้านมีพื้นที่รองรับลูกค้าเข้ามาได้อีกเยอะเลยนะคะ จะจัดงานเลี้ยงรุ่นงานวันเกิดหรือแค่มาสังสรรค์ภายในครอบครัวก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ รองรับได้แน่นอน ลองเอาไปเป็นไอเดียในการจัดบ้านนะคะ หรือว่าจะแต่งสวนในการใช้โคมไฟใช้ไฟต่างๆ แล้วก็ต้นไม้ที่เรามีอยู่ ตัดแต่งบ้าง ตัดออกบ้างนะคะ เพื่อให้โล่งโปร่ง และจะได้ใช้พื้นที่ใช้สอยที่บ้านได้อย่างเต็มที่ นี่ค่ะ บอนกระดาษด่างขาว ที่ร้านเลี้ยงสวยมากเลยนะคะ ขอชื่นชมเลย อันนี้ก็เป็นโซนของอาหารนะคะ มีทั้งกุ้งหอยปูนะคะ แล้วก็หมึกกรอบเนี่ยค่ะ ปลาหมึกเย็นตาโฟเนาะ กินประจำก็คือกุ้งแล้วก็หมูแล้วก็สามชั้นค่ะ อร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เด็ดเลยนะคะ ทุกคนต้องลองมาชิมกันนะคะ นี่ค่ะ กุ้งก็จะเป็นแบบนี้ไซส์นี้นะคะ ลองแวะเข้ามาดูก่อนที่จะทานบุฟเฟ่ก็ได้นะคะ ลองมาดูก่อนว่าชอบอาหารหรือเปล่านะคะ ก็จะมีโซนส้มตำ โซนผลไม้ ของหวาน แล้วก็ไอศครีมค่ะ ใครกำลังมองหาหมูกระทะที่บรรยากาศน่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นไม่วุ่นวายไม่พลุกพล่านนะคะ เหมาะกับการมาพูดคุยหรือเลี้ยงกันในครอบครัวนะคะ ก็ขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ที่นี่เป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ที่ไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากจะทานหมูกระทะเป็นแบบบุฟเฟ่ก็มีแบบเป็นชุดนะคะ ชุดละ 200 บาทค่ะ คงเคยได้ยินผ่านๆหูมาว่าประเทศโคราชหมูกระทะอร่อยที่สุด อันนี้ขอ confirm ค่ะว่าไม่เกินจริง ลองแวะมาทานกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ